เจ้านายผมสั่งซื้อนาฬิกาทาง Facebook มาตัวหนึ่ง แล้วก็ตั้งค่าเวลาไม่ถูก ก็เลยโยนมาให้ผมทำดู มาก็ขั้นแรกก็จับคู่กับโทรศัพท์เลยครับ ในนาฬิกาเนี่ยเขาจะมี คิว อาร์ Code เอาโทรศัพท์ถ่ายเสร็จแล้วเขาก็จะไปที่แอป แล้วก็โหลดแอปขึ้นมา จากนั้นก็ต่อเชื่อมต่อเชื่อมต่อนาฬิกากับโทรศัพท์ แล้วก็ก็ทำทำงานได้หลายหน้าที่เลยครับ อพอเราเอามือถือสแกน คิว อาร์ Code ของนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะมีแอปขึ้นมาให้เราโหลด วันนี้ถ้าเราเป็น Android เราก็ใช้ Google Play Store โหลดเขาขึ้นมา อันนี้หน้าตาแอปเนี่ย หน้าตาแอปเขาเขาก็จะเหมือนกับของหัวเว่ยเนี่ยนะสมมติว่าอุปกรณ์เราเราเพิ่มเพิ่มเขาก็เจอแล้วก็เชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ เชื่อมเสร็จแล้วตอนนี้บลูทูธการโทรแจ้งเตือนพอพอเป็นลักษณะอย่างนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราคืออันนี้แอปแอปหน้าตาเขาจะหน้าตาแบบนี้ สมมติว่าเราจะใช้นาฬิกานี้ในการโทรหรือรับสายนะ พอพอเราโทรเนี่ยเราเราจะรับที่มือถือก็ได้ หรือจะรับที่นาฬิกานี้ก็ได้หวัดดีพอดีลำโพงมันอยู่ใกล้กันก็เลยหอนนิดนึง เลิกก็วางสาย หรืออตอนนี้คุณสมบัติของเขาถ้าสมมติเราเราดูหน้าปัดนี้นะเราชอบ เราตั้ง กำลังโหลด ส่งหน้าปัดนี้ไปที่นาฬิกา นะมาแล้ว อันนี้หน้าปัดเขามีมากมายนะ อันนี้ถ้าเราจัดการเนี่ยฮะ อันนี้เขากำลังโยนภาพที่เราต้องการให้ขึ้นหน้าจอ เนี่ยเขาทำได้เหมือนกับ นาฬิกาหัวเว่ยหมดเลย กล้อง สมมติว่า สมมติเรา เราจะเราถ่าย โดยการสั่งจากนาฬิกา แล้วก็ตัวกล้อง ตัวมือถือเนี่ยเป็นตัวถ่ายนะฮะ ยกตัวอย่างนะฮะ พอสมมติผมจะถ่าย กล่องทองนี่แล้วกัน อันนี้ไอ้นาฬิกานี่ ไอ้ กล้องนี่เขาจับอยู่ที่กล่องทองนะฮะ แล้วจะสั่ง สั่งให้นาฬิกาเนี่ย สั่งให้มือถือถ่ายเขา เนี่ย อันนี้ เนี่ยใช้เมนูอันไหนเราก็ปัดทางซ้าย อันนี้คือ กดโทรศัพท์ เหมือนเหมือนผมจะลองดูนะฮะ ศูนย์เก้า สามห้าศูนย์ นี่ครับ อันนี้เรื่อง อันนี้เรื่อง แล้วก็อันนี้เรื่องน้ำตาลในเลือด และอันนี้เรื่องอัตราเต้นหัวใจ อันนี้เรื่องความดันโลหิต อันนี้เรื่องออกซิเจนในเลือด อันนี้อุณหภูมิร่างกาย สั่งการด้วยเสียง สั่งการด้วยเสียงเป็นยังไง เปิดแอป YouTube
กำลัง
เปิดแอปสยามโก ผมเห็น ความสามารถ และความเก่งกาจของมันแล้ว ทึ่งครับ อดที่จะ มาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้รู้จักมัน วันนี้ก็เท่านี้แล้วครับ